มิ้นแลน Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ หินก้อนนั้นถูกนำไปเก็บเอาไว้ในโกดัง โดยที่ห้ามไม่ให้ใครเข้าไปใกล้ สิ่งมีชีวิตไหนก็ตามที่เข้าไปใกล้จะมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้น สิ่งมีชีวิตระดับเทพเจ้าถูกลดระดับลงมาเหลือแค่ราชัน นั่นเป็นบางสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แม้แต่เรดคาวเองก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เธอไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร แต่เธอก็ไม่ได้รู้สึกถึงอะไรที่เข้าไปในร่างกายของเธอ มันเหมือนกับว่าในตอนที่เธอหลับนั้น เธอได้ย้อนเวลากลับไปก่อนที่เธอจะกลายเป็นระดับเทพเจ้า ถึงแม้เธอจะยังมีจิตใจและสัมผัสระดับเทพเจ้า แต่พละกำลังและพลังของเธอถูกลดลงมาอยู่ในระดับราชัน มันเป็นเหตุการณ์ที่ประหลาดมากๆ ฮันเซนได้ยินเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และเมื่อเขามองดูเรดคาว เขาก็ตรวจเช็คเธออย่างละเอียด เขาเห็นว่าพลังชีวิตของเรดคาวลดลงไปอย่างมาก ในตอนที่เขามองเธอก่อนหน้านี้มันมีเมฆมัวๆห่อหุ้มพลังของเธอไว้ แต่ตอนนี้พวกมันหายไปหมดแล้ว ตอนนี้เขามองเห็นพลังชีวิตของเธอได้อย่างชัดเจน เธอกลายเป็นแค่ระดับราชันคนหนึ่ง ในตอนนี้เธออ่อนแอกว่า Falling Leaf ซะอีก เจ้าคิดว่ายังไง คุณหญิงมินเลอร์ถามฮันเซน ฮันเซนมองก้อนหินบนหน้าจอและสังเกตเห็นว่ามันมีสีดำเหมือนกับก้อนหินธรรมดาทั่วไป แต่มันมีขนาดและรูปร่างพอๆกับคนที่ยืนอยู่ แต่นั่นเป็นแค่รูปร่างคร่าวๆเท่านั้น ก้อนหินไม่ได้มีใบหน้าอยู่ และส่วนที่ดูเป็นแขนขาก็เชื่อมต่อกับส่วนตัวเป็นเนื้อเดียวกัน ดังนั้นมันเป็นก้อนหินก้อนเดียว มันดูเหมือนกับบางสิ่งที่ถูกตัดออกมาจากก้อนหินที่ใหญ่กว่าอย่างหยาบๆโดยเครื่องมือโบราณ แต่ฮันเซนรู้ว่ามันไม่มีทางถูกสร้างขึ้นมาได้ มันไม่มีหลักฐานอะไรที่บ่งบอกว่ามันถูกสร้างขึ้นมาโดยสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึก แม้แต่ตัวอักษรที่อยู่บนมนุษย์หินก็เป็นบางสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ พวกมันไม่ได้ดูเหมือนกับการแกะสลักเลยสักนิดเดียว ฮันเซนสังเกตมันอยู่สักพักแต่เขาไม่เจออะไรที่ผิดปกติเกี่ยวกับมัน และเขาก็ไม่รู้ว่าตัวอักษรที่ถูกสลักเอาไว้หมายความว่าอะไรเช่นกัน เขาไม่เคยเห็นพวกมันมาก่อน และมันก็ไม่ได้เหมือนกับ King Ish ที่จะเข้าใจได้โดยสัญชาตญาณ ข้าบอกอะไรไม่ได้ถ้าดูแค่วิดีโอ ฮันเซนตอบ เจ้าอยากจะไปที่โกดังเพื่อดูมันไหม คุณหญิงมินเลอร์ถามขณะที่มองไปที่ฮันเซน ถ้าพวกท่านยังบอกอะไรเกี่ยวกับหินนี้ไม่ได้ แบบนั้นข้าก็คงจะทำไม่ได้เช่นกัน ฮันเซนได้พูด เขาไม่อยากจะเสี่ยงโดยไม่มีความจำเป็น แม้แต่ยอดฝีมือระดับเทพเจ้ายังถูกลดระดับลงมาสู่ระดับราชันในชั่วข้ามคืน ฮันเซนไม่อยากถูกลดระดับลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาเพิ่งจะเลื่อนสู่ระดับราชัน คำตอบของฮันเซนทำให้คุณหญิงมินเลอร์ประหลาดใจ เธอเงียบไปชั่วครู่ก่อนที่จะพูดขึ้นมา ข่าวนี้แพร่กระจายออกไปทั่วอาณาเขตกษัตริย์ ราชาไปบอกข้าว่าให้เก็บมันเอาไว้ที่นี่และสืบหาว่ามันคืออะไรกันแน่ ฮันเซนไม่แปลกใจอะไรกับเรื่องนั้น ถ้าพวกเขาส่งมันกลับไปที่ Extreme King โดยไม่รู้ซะก่อนว่ามันคืออะไร ก้อนหินนี้อาจจะดูดพลังของ Extreme King ระดับเทพเจ้าทั้งหมดไป ฮันเซนคิดว่านั่นเป็นอะไรที่น่าขัน นายวินพูด พวกเราไม่รู้ถึงประสิทธิภาพของสิ่งนี้ พวกเราคงจะต้องใช้สิ่งมีชีวิตอื่นเพื่อมาทดลองและหาระยะส่งผลของมัน องค์ชาย16เจ้าอยากจะมีงานทำไม่ใช่หรอ ข้าจะให้เจ้าจัดการเรื่องนี้ คุณหญิงมินเลอร์พูด ค่ะ ฮันเซนรู้สึกแปลกใจ นี่มันเป็นอะไรที่อันตรายเกินไป ดังนั้นเขาไม่คิดจะลองทดสอบมันด้วยตนเอง ถ้าเป็นฮันเซนเขาจะเลือกให้คนงานสักคนไปลองแทนเขา มันน่าประหลาดใจที่คุณหญิงมินเลอร์ปล่อยให้ฮันเซนเป็นคนจัดการเรื่องนี้ เจ้ามีปัญหาอย่างนั้นหรอ คุณหญิงมินเลอร์ถาม เปล่า แต่ข้าจะใช้คนจากไหนเซนถาม เลือกคนงานคนไหนก็ได้ มันมีพวกเขาอยู่ตั้งมากมาย แต่เจ้าเลือกไปได้สูงสุดแค่ดยุค10คนเท่านั้น หรือเจ้าจะเลือกมาคริสไป10คนก็ได้เช่นกัน คุณหญิงมินเลอร์พูด ข้าเข้าใจแล้ว แฮนเซนพูด ถ้าอย่างนั้นก็ไปทำงานได้ ข้าจะรอฟังข่าวดีจากเจ้า คุณหญิงมินเลอร์ยิ้ม ท่านหญิงไม่ต้องกังวล ข้าจะไม่ทำให้ท่านหญิงต้องผิดหวัง แฮนเซนตอบ เมื่อแฮนเซนจากไปแล้วนายวินก็พูดขึ้นมา คุณหญิง การให้องค์ชาย16เป็นคนจัดการเรื่องนี้มันจะดีอย่างนั้นหรอ ถ้ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับเขา พวกเราจะบอกกับราชาไปว่ายังไง ข้าจะรับผิดชอบเรื่องนั้นเอง ในตอนนี้ที่เลคคาวสูญเสียพลังของนางไป เจ้าก็จำเป็นต้องรับผิดชอบทุ่งหินแทน ระวังตัวให้ดี คุณหญิงมินเลอร์พูด แฮนเซนไปที่ทุ่งหินเพื่อเลือกคนงาน ซึ่งนั่นรวมถึงหนิงเหวียด้วย เนื่องจากแฮนเซนจำเป็นต้องยืนยันประสิทธิภาพของหินก้อนนั้น เขาก็ต้องส่งคนเข้าไปใกล้มัน ยิ่งคนหนึ่งเข้าใกล้ก้อนหินมากเท่าไหร่ พวกเขาก็จะตกอยู่ในอันตรายมากเท่านั้น แฮนเซนมีแผนที่จะให้หนิงเหวียอยู่ห่างจากก้อนหินมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าแม้แต่คนที่อยู่ไกลที่สุดก็ได้รับผลกระทบจากมัน แบบนั้นทุกคนในค่ายก็คงจะอยู่ในระยะส่งผลของก้อนหินเรียบร้อยแล้ว แฮนเซนเลือกขุนนาง 20 คนอย่างรวดเร็วและจัดเป็น 10 คู่ คู่หนึ่งจะประกอบไปด้วยมาคริสคนหนึ่งและดยุคคนหนึ่ง เขาสั่งให้แต่ละคู่ยืนอยู่ห่างจากก้อนหินไประยะหนึ่ง คู่ที่อยู่ใกล้ที่สุดอยู่ในโกดัง ส่วนคู่อื่นๆอยู่นอกโกดัง เขาแบ่งระยะห่างระหว่างแต่ละคู่โดยจัดคู่ของหนิงเกียเอาไว้หลังสุด หลังจากนั้นสิ่งที่ฮันเซนต้องทำก็คือมองดูความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับทั้ง 10 คู่ สมาชิกระดับสูงของสปริงเลนจะคอยบันทึกทุกอย่างที่เกิดขึ้นเอาไว้ด้วยเช่นกัน หลังจากผ่านไปหนึ่งคืนบางสิ่งที่ก็เกิดขึ้นกับคู่ที่อยู่ใกล้กับก้อนหินมากที่สุด มาตามันแตกต่างไปจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรดคาว พวกเขาไม่ได้ลดระดับลง แต่พวกเขาเพิ่มระดับขึ้น คนที่เป็นระดับมาคริสกลายเป็นดยุก และคนที่เป็นระดับดยุกก็กลายเป็นราชัน มันไม่ได้น่าประหลาดเหมือนอย่างตอนที่เรดคาวถูกลดระดับลงมาเหลือราชัน แต่มันก็ยังคงเป็นอะไรที่น่าตกใจอยู่ดี ตอนนี้ทุกคนสงสัยว่าก้อนหินนั้นจะใช้เพื่อเพิ่มเกินระดับราชันขึ้นไปได้หรือเปล่า ถ้าพวกเขาสามารถใช้ก้อนหินเพื่อเปลี่ยนราชันคนหนึ่งไปสู่ระดับเทพเจ้าได้ นั่นก็อาจจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ และถึงก้อนหินจะไม่สามารถเพิ่มระดับได้ถึงขนาดนั้น แต่การทำให้ดยุคคนหนึ่งพัฒนาไปสู่ระดับราชันก็เป็นอะไรที่สุดยอดอยู่ดี ถ้าพวกเขาสามารถใช้พลังของก้อนหินได้อย่างปลอดภัย แบบนั้นพวกเขาก็จะสามารถใช้มันเพื่อสร้างกองทัพราชันขึ้นมาได้อย่างง่ายดาย ฮันเซนไม่อนุญาตให้คนสองคนที่เพิ่มระดับขึ้นทิ้งตำแหน่งของตนเอง พวกเขายังคงอยู่ประจำในโกดังและรอคอยว่ามันจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นอีกไหม 3 วันผ่านไปมันไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับทั้งสองคนที่อยู่ในโกดัง แต่คู่ที่อยู่นอกโกดังใกล้ๆกับก้อนหินมากที่สุดนั้นเกิดความเปลี่ยนแปลง พวกเขาเพิ่มระดับขึ้นเหมือนกับคู่แรก ตั้งแต่ที่ก้อนหินก้อนนี้ถูกค้นพบ ทุกคนก็เพิ่มระดับขึ้นเมื่ออยู่ใกล้กับมัน มีเพียงแค่เลดคาวเท่านั้นที่ถูกลดระดับลงแฮนเซนตรวจเช็คทั้ง10คู่อยู่ทุกวันและเขาก็มีโอกาสที่จะได้พูดคุยกับหนิงเย่แต่เขาพบว่ามันเป็นประสบการณ์ที่น่าขนลุกหนิงเย่ดูเป็นผู้หญิงจริงๆ มันไม่ใช่แค่ร่างกายเท่านั้นที่เปลี่ยนไป แม้แต่ลักษณะนิสัยของหนิงเย่ก็เปลี่ยนไปด้วยเช่นกันฮันเซนแทบจะไม่อยากเชื่อว่านี่คือหนิงเย่ที่เขารู้จัก หนิงเย่เคยเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น แต่ตอนนี้เขากลายเป็นหญิงสาวที่อ่อนไหวฉันได้รับผลกระทบจากดาบนั่น ฮันเซนไม่เคยลืมใบหน้าเมื่อหนิงเย่พูดแบบนั้น มันเหมือนกับผู้หญิงที่เพิ่งจะแต่งงานแต่สามีของเธอถูกฆ่าตายในทันทีหลังจากนั้น เขาดูสิ้นหวังและน่าสงสารอย่างมาก ความอดทนทางจิตใจของหนิงเย่นั้นเกือบจะดีเท่ากับฮันเซน แต่หนิงเย่ได้รับผลกระทบจากดาบเขียวเล่มนั้น ฮันเซนไม่รู้จะทำยังไงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ทั้งร่างกายยีนหรือแม้แต่ลักษณะนิสัยของหนิงเย่เปลี่ยนไป ฮันเซนไม่อยากจะเชื่อว่าหนิงเย่จะสวมชุดสีชมพูทั้งตัวและกลายเป็นคนที่มีนิสัยอ่อนไหวอย่างมาก ตอนนี้หนิงเย่กลายเป็นคนขี้ขลาดและสูญเสียความเด็ดขาดของตนเองไปจนหมด เขาดูไม่เหมือนหนิงเย่ที่ฮันเซนเคยรู้จักอีกต่อไปแล้ว ฮันเซนถึงขนาดที่สงสัยว่าวิญญาณของหนิงเย่นั้นถูกครอบงำโดยผู้หญิง Xenogenic Space นี้มันคืออะไรกันแน่ ทำไมมันถึงได้มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นมากมายขนาดนี้ ฮันเซนขมวดคิ้วและก้าวถอยห่างจากก้อนหินโดยไม่รู้ตัว เขาไม่ต้องการจะเป็นแบบหนิงเย่การขุดทุ่งหินนั้นยังคงดำเนินต่อไป แต่หลังจากผ่านไปอีก7 วันมันก็มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นอีกครั้ง คนงานขุดหินก้อนที่มีเลือดไหลขึ้นมาได้ หลังจากนั้นมันก็มีมือทำร้ายก้อนหินออกมา และฆ่าคนงานหลายสิบคน มันไม่หยุดจนกระทั่งนายวินปรากฏตัวและฆ่ามัน การทดลองของฮันเซนยังคงดำเนินต่อไป จนถึงตอนนี้มี4คู่ได้รับผลกระทบจากก้อนหิน พวกเขาเพิ่มระดับขึ้น1ระดับ แต่พวกเขาไม่ได้เพิ่มระดับขึ้นไปมากกว่านั้น และมันก็ไม่มีใครถูกลดระดับลงเช่นกัน ตอนนี้ฮันเซนพอจะยืนยันรัศมีส่งผลของก้อนหินได้แล้ว ดังนั้นเขาจึงทำเครื่องหมายเตือนรอบๆโกดัง แต่เขาไม่ได้เรียกคนทั้ง10คู่กลับไป พวกเขายังคงอยู่ประจำที่ของตนเองและทำการทดสอบต่อไป ฮันเซนไม่ได้เข้าไปในโกดังเพื่อดูก้อนหินนั้นด้วยตนเอง ถึงแม้มันจะดูเหมือนว่าก้อนหินนั้นมีประโยชน์ต่อทุกคนที่เข้าไปใกล้มัน แต่หลังจากที่เหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นกับเรดคาว ฮันเซนก็ไม่คิดจะเอาตนเองเข้าไปเสี่ยง เหมือนอย่างทุกครั้ง ฮันเซนเรียกทั้ง10คู่มาหาหลังจากที่สอบถามพวกเขาเสร็จแล้ว ฮันเซนก็มีแผนที่จะกลับไปที่ห้องเพื่อกินข้าวร่วมกับเป่าเอ๋อแต่ Falling Leaf นั้นมาแจ้งฮันเซนว่าคุณหญิงมิลเลอร์ต้องการจะพบเขา คุณหญิงมิลเลอร์พบบางสิ่งที่สำคัญจนต้องเรียกเราไปพบในทันทีอย่างนั้นหรอ จากที่ฮันเซนบอกได้ การขุดค้นทุ่งหินนั้นถูกเร่งให้เร็วขึ้น และพวกเขาก็เจอกับปัญหาอยู่เรื่อยๆ คุณหญิงมิลเลอร์ได้ไปดูที่ทุ่งหินด้วยตนเอง ดังนั้น ถ้าเธอเรียกฮันเซนไปพบในทันทีหลังจากที่กลับมา เขาก็สันนิษฐานว่ามันต้องมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นแน่ ฮันเซนไปที่ห้องทำงานของคุณหญิงมิลเลอร์ตามที่ถูกสั่ง เขาเคาะประตูและเดินเข้าไปข้างใน เมื่อเขาเห็นคุณหญิงมิลเลอร์ เขาก็อึ้งจนพูดอะไรไม่ออก ท่าน คุณหญิงมิลเลอร์เป็นเหมือนเรดคาว เธอไม่มีออร่าที่น่ากลัวอีกต่อไปแล้ว พลังชีวิตของเธอดูอ่อนแอ และตอนนี้เธอก็เป็นเพียงแค่ราชันคนหนึ่งเท่านั้น เธอไม่ได้เป็นระดับเทพเจ้าอีกต่อไป ใช่แล้ว ข้ากลายเป็นระดับราชัน คุณหญิงมินเดอร์ดูสงบนิ่ง แต่ฮันเซนเห็นความโศกเศร้าในดวงตาของเธอ ดูเหมือนว่าการถูกลดระดับลงจากสิ่งมีชีวิตระดับเทพเจ้ามาสู่สิ่งมีชีวิตระดับราชัน จะเป็นอะไรที่เจ็บปวดสำหรับคุณหญิงมินเดอร์ ฮันเซนนับถือในความแข็งแกร่งทางจิตใจของเธอ แม้แต่คนที่เข้มแข็งอย่างเธอก็ต้องจิตใจสั่นคลอนเมื่อเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ ฮันเซนมองไปที่คุณหญิงมินเดอร์และถาม ข้าจะทำอะไรให้ท่านได้ ฮันเซนรู้ว่าคุณหญิงมินเดอร์ไม่ได้เรียกเขามาพบโดยไม่มีเหตุผล และมันก็มีขีดจำกัดถึงเรื่องที่เธอจะบอกกับองค์ชายปลอมๆอย่างเขาได้ คุณหญิงมินเดอร์พูดขึ้นมา กำลังเสริมกำลังเดินทางมา มันต้องใช้เวลาอีก2 อาทิตย์กว่าที่พวกเขาจะมาถึง พวกเรากำลังสูญเสียการควบคุมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นี่ ข้าควบคุมสถานการณ์ไม่ได้อีกแล้ว และบางสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าอาจจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ใบหน้าของฮันเซนดูหม่นหมอง การที่ผู้หญิงอย่างคุณหญิงมินเดอร์พูดออกมาแบบนั้น นั่นก็หมายความว่าสถานการณ์นั้นเลวร้ายจริงๆ สถานการณ์ในตอนนี้คงจะต้องเลวร้ายกว่าที่ฮันเซนคาดคิดเอาไว้ ทำไมพวกเราไม่เลิกขุดและออกไปจากที่นี่ก่อน ฮันเซนพูดแนะนำ คุณหญิงมินเดอร์ส่ายหัว มันสายเกินไปแล้ว ก่อนที่ข้าจะออกมาจากทุ่งหิน พวกเขาขุดพบรูปปั้นอีกรูป ฮันเซนอึ้งไป เขาถามขณะที่จ้องไปที่คุณหญิงมินเดอร์ รูปปั้นที่เหมือนกับอันที่อยู่ในโกดังอย่างนั้นหรอ มันต่างออกไป ครั้งนี้มันเป็นรูปปั้นจริงๆ มันมีตาและแขนนับพัน ซึ่งดวงตาแต่ละดวงของมันมีสองรูม่านตา เมื่อคุณหญิงมินเดอร์พูดถึงเรื่องนั้น เธอก็หายใจเร็วขึ้นมากว่าเดิม มันเห็นได้ชัดว่าอารมณ์ของเธอยังไม่คงที่ เพราะรูปภาพนั่นท่านถึงกลายเป็นระดับราชันอย่างนั้นเหรอ ฮันเซนถาม คุณหญิงมินเดอร์พยักหน้าหลังจากนั้นเธอก็ส่ายหัว ภายในครึ่งชั่วโมง หลังจากที่รูปปั้นนั้นถูกขุดพบ ข้าก็หล่นลงมาจากระดับเทพเจ้า แต่นายวินคนที่ตรวจสอบรูปปั้นร่วมกับข้าไม่ได้เป็นอะไร คนงานส่วนอื่นก็ไม่เป็นอะไรเช่นเดียวกัน จากนั้นข้าจึงไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะรูปปั้นนั่นจริงๆหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ควรรีบหยุดการขุดและรีบออกไปจากที่นี่ ฮันเซนพูด คุณหญิงมินเดอร์พูด ข้าบอกเจ้าแล้วยังไงว่ามันสายเกินไปแล้ว มองดูที่ตาของข้า ดวงตาของท่านเป็นอะไรอย่างนั้นเหรอ ฮันเซนถาม เมื่อเขามองลึกเข้าไปในดวงตาของคุณหญิงมินเดอร์ สิ่งที่เห็นก็ทำให้เขาตกตะลึง คุณหญิงมินเดอร์ที่เคยมีดวงตาที่งดงามเหมือนกับฟินิกซ์ รูม่านตาของเธอเคยเป็นสีดำ แต่ตอนนี้พวกมันเป็นสีแดง ยิ่งไปกว่านั้นรูม่านตาของเธอก็แบ่งออกเป็นสองรูม่านตาสีแดงทั้งสองที่เป็นภาพที่น่าขนลุก รูม่านตานั้นเป็นของรูปปั้นอย่างนั้นเหรอ ฮันเซนถาม คุณหญิงมินเดอร์พยักหน้า ทุกคนที่เห็นรูปปั้นรวมทั้งข้าและนายวินเป็นแบบนี้เหมือนกันหมด ถ้าพวกเราออกห่างจากรูปปั้นมากเกินไป พวกเราก็จะมีอาการเหมือนคนขาดยา ยิ่งออกไปไกลจากรูปปั้นมากเท่าไหร่ ความรู้สึกก็จะรุนแรงขึ้นเท่านั้น ความต้องการที่จะขุดทุ่งหินกลายเป็นอะไรที่ต่อต้านไม่ได้ พวกเราได้แต่ขุดต่อไปเท่านั้น มันเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้พวกเรารู้สึกดีขึ้น ใบหน้าของฮันเซนดูหม่นหมอง ทุกอย่างเกี่ยวกับที่แห่งนี้เป็นอะไรที่น่ากลัวเกินไป แม้แต่ยอดฝีมือระดับเทพเจ้าก็ได้รับผลกระทบโดยไม่รู้ตัวว่าทำไม ฮันเซนไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยของตนเองในสถานที่แบบนี้ได้ ข้าจะทำอะไรให้ท่านได้บ้าง ฮันเซนถามอีกครั้ง สถานการณ์ในตอนนี้เกินการควบคุมของทุกคน ฮันเซนไม่แน่ใจว่าเขาจะช่วยเหลืออะไรได้ ถ้าเขาสามารถเลือกได้ เขาก็จะออกไปจาก Xenogenic Space นี้ให้เร็วที่สุด ยิ่งเขาไปไกลจากมันเท่าไหร่ก็ยิ่งดี คุณหญิงมินเลอร์กำลังจะตอบ แต่ทันใดนั้นนายวินก็เปิดประตูเข้ามาด้วยความรีบร้อน ฮันเซนมองเข้าไปในดวงตาของนายวิน รูม่านตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงเช่นเดียวกัน เกิดอะไรขึ้น คุณหญิงมินเลอร์ถามขณะที่มองไปที่นายวิน พวกเราขุดพบประตูหินในทุ่งหิน พวกมันใหญ่โตราวกับว่าพวกมันจะนำไปสู่เมืองโบราณขนาดยักษ์ นายวินอธิบาย จบแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ